สวัสดีครับ ครับผมมาพบกับเครื่องยนต์ Stallion นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นมินิ GO หรือว่ามินิโมโม 125 cc นะครับ ในกรณีที่มีทางลูกค้าแจ้งว่าเข้าเกียร์ยากนะครับล็อกเกียร์หาเกียร์ว่างไม่ได้เข้าเกียร์ยากเกียร์หลุดนะครับผมมาพบกับวิธีการแก้ปัญหานะครับ คือเราต้องถอดฝาครอบคลัตช์ออกนะครับ เพื่อทำการลองแหวนในชุดขาแตะเกียร์นะครับ ครับผม พอเราถอดฝาครอบคลัตช์ออกมานะครับก็จะมีน้ำมันเครื่อง ซึ่งอยู่ภายในเครื่องไหลออกมาเราให้หาถาดรองนะครับ ครับผมในเมื่อถอดออกมาแล้วเราก็จะเจอกับชุด คลัตช์นะครับแล้วก็เฟืองนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการถอด ชุดคลัตช์ออกมานะครับ โดยการถอดน็อต4ตัวในบนฝาครอบชุดคลัตช์ ครับผม เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับตัวกิ๊บล็อกนะครับ เราต้องใช้เครื่องมือพิเศษ นะครับเพื่อทำการถอดแหวนข้างใน เราต้องง้างกิ๊บล็อกออกนะครับเพื่อทำการถอดแหวน ถอดกิ๊บล็อก ครับผมเมื่อเราง้างตัวล็อกเสร็จแล้ว เราก็ต้องเจอกับปินล็อก ให้ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ เพื่อทำการ เอาตัวล็อกออก ครั ผม เมื่อออกมาแล้วเราทำการดึงออกนะครับ ดึงชุดคลัตช์ออกมาเราก็จะเจอกับเฟืองขับ แล้วก็เฟืองเหวี่ยงของเกียร์นะครับ จากนั้นเราก็ดึงปินล็อกชุดเฟืองออกนะครับ โดยใช้คีมถ่าง ดึงออกมา ครับผมเมื่อดึงออกมาแล้วนะครับเราก็ค่อยๆดึงออกนะครับดึงชุดเฟืองออกมา ทีนี้เราก็จะเจอกับขาเตะเกียร์นะครับ ครับผม ต้องใช้ประแจ L นะครับขันออกมา ขันชุดขาเตะเกียร์ออกนะครับ ครับผมจากนั้นเราดึงออกมานะครับ แล้วก็เราจะเจอกับ ครับผมเมื่อเราถอดออกมาแล้วเราก็จะเจอแหวนนะครับ ครับผม เมื่อเราถอดออกมาแล้วเราก็จะเจอไอตัวสปริงขากดคลัตช์นะครับขาแตะเกียร์นะครับผม ทีนี้เราก็ทำการลองแหวนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ หาแหวนประมาณ 1-2 มิลนะครับเพื่อลองเข้าไป จากนั้นเราก็ประกอบกลับเข้าที่เดิม ครับผม ในการประกอบเกียร์ในการประกอบขาแตะเกียร์ทุกครั้งต้องเกียร์ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเสมอนะครับ จากนั้นเราก็ขันเข้าไป ต้องจัดขาแตะเกียร์ให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างทุกครั้งนะครับ ครับผม จากนั้นเราก็ขันเข้าไปนะครับแล้วก็ทดสอบดู ครับผม ตัวขาเตะเกียร์ต้องเข้ารูปเสมอทุกครั้งนะครับ ครับผม ต้องเข้าเสมอเรียบกับชุด เข้าเกียร์นะครับชุดล็อกเกียร์นะครับ ครับผม สังเกตดูง่ายๆนะครับ คือต้องเรียบ ครับผมโอเคครับผมจากนั้นเราก็ประกอบ เข้าที่เดิม โดยการใส่ชุดเฟืองเข้าไป นะครับ และในการประกอบกลับเข้าไปทุกครั้งเราต้องทดสอบเราต้องหมุนเฟือง เราต้องหมุนเฟืองนะครับ เราต้องหมุนเฟืองเพื่อ ดูว่าเฟืองไปถูไปเสียดสีกับตัวน็อต ที่เราลองแหวนเข้าไปตะกี้หรือเปล่านะครับ ถ้าชุดเฟืองไปเสียดสีกับตัวน็อตให้เปลี่ยนแหวนนะครับเอาให้บางลงครับผม จากนั้นเราก็ประกอบ ชุดคลัตช์นะครับ จากนั้นเราก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมทั้งหมดนะครับ ในการประกอบกลับเข้าที่เดิมทุกครั้ง ควรคำนึงถึงความสะอาดของเครื่องมือแล้วก็ชิ้นส่วนที่ถอดออกมานะครับ จากนั้นก็ล็อกบินนะครับ ในการเสริมแหวนตัวนี้เข้าไปทุกครั้งควรจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับเพื่อ ความสะอาดของเครื่องยนต์นะครับและช่วยในการรักษาเครื่องยนต์ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ครับผมจากนั้นเราก็ใส่ฝาครอบกลับเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ใส่ชิ้นส่วนที่ติดยึดอยู่กับฝาครอบให้หมด ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำรถไปทดสอบนะครับ ครับผมเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ในการเสริมแหวนตัวขาเตะเกียร์นะครับ ในการขันฝาครอบแต่ละครั้งควรใช้แรงขันให้เท่ากันนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้น ครับผมจากนั้นเราก็ทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆที่เหลือเข้าไปแล้วก็นำรถไปทดสอบนะครับ การรายงานขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ